เที่ยวไปตามตะวัน บุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหงายความ ชีพที่ยาวนานหรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เจอสหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์
ไอ้เล็กมองไม่เห็น
นะ
ใส
มันเขียว
เออ
มันเขียวเหมือนน้ำ
เดี๋ยวมันน้ำเป๊ะเลย ดูไม่เห็นเลย ถ้าตอนเย็นน่ะจะไปไว้ตรงมุมนั้น มันจะเห็นคันกด
ตอนเย็นก็โกโปรขึ้นข้างบนได้แล้ว
อืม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 ใจเย็นรออีกนิดนึงนิดนึงใจเย็น อยู่ อยู่
ไม่อยู่พี่
โอ้ อ่อนว่ะ ลูกศิษย์อันนี้ลูกศิษย์ผมนะไม่ใช่ผม อ่อนมากเลย
แหมก็ยุให้วัดเนาะ
เอาเหยื่อเอา
โอ้โหขึ้นตามสูตร
เฮ้ยปลาอะไรวะ ไอโดเหรอ
มันขึ้นเบา
เฮ้ยยี่สกว่ะ เอาทันทันทัน เออหวานหน่อย ไอ้ลูกศิษย์คนนี้มันไวกว่าอาจารย์ได้ไงวะ
รองเท้ารองเท้าใส่ข้างเดียว
เออเออใจเย็นใจเย็น นี่มันบังคับอยู่ใช่ไหม มันต้องยังเอ้ย
วู้ ปลดล็อกโอ้ใหญ่ด้วยอ่ะ ไม่เคยเจอ
อืม
โอ๊ตเอาอีกแล้ว ดีเลย อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์คันก่อน ยกคันนี้ อันไหนวะ
เออไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวจะ เห็นไหมพอดีไหม
ลงอีกไหม
ไม่ไม่ต้องหรอกมั้ง ได้แล้วมั้ง
ได้
เดี๋ยวจะมาผสมเหยื่ออนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เอาเหยื่ออไปใช้อันนี้ก็คือลำลำสดนะครับลำสด อันนี้ผมใช้ไปแล้วครึ่งนึงน่าจะเหลือประมาณโลนิดๆเดี๋ยวผมจะผสมใหม่ สองโลนะครับ อันนี้โลกว่าๆนะ ใส่ลำไปก่อนเลย ลำสดนะครับ ก็คือ เป็นลำข้าวหอมหรือลำ ข้าวสารปกติอะไรก็ได้ แต่ขอให้เป็นลำใหม่ๆผมจะใส่ไปอีกสัก ครึ่งถุง ให้ครบสองโลมัน นะก็คือ ก็สัดส่วนเราจะ ใส่ไว้ประมาณนี้นะครับก็กำลังดี ต่อไปก็เป็นหัวเหยื่อนะครับอันนี้ก็เป็นหัวเหยื่อของ อ เป็นหัวเหยื่อมะขวิดปั่นกับขนมปัง นะฮะแล้วก็มีส่วนผสมอีกนิดหน่อย อันนี้ก็จะให้ความมันแล้วก็ความ หอม อันนี้ผมก็กะๆเอานะครับก็ประมาณสองกำมือ หรืออยากจะให้มันมันเรียกปลาดีๆก็ เอ่อ สองกำมือกว่าๆนะฮะอันนี้ผมใช้สองกำมือกว่าๆ เพราะว่าปลาประแส เท่าที่ผมตกมาเนี่ยไม่ค่อยกินเหยื่อมันเท่าไหร่ จะไม่ค่อยเหมือนกับปลาแถวหนองปลาไหลดอกกายมันจะกินเหยื่อมัน เพราะไอหัวเหยื่อเนี่ยมันจะมีความมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวเหยื่อนะครับเพื่อนๆก็จะใช้หัวเหยื่อ ของอะไรก็ได้นะครับอ่าก็ คลุกกับลำให้เข้ากัน เห็นไหมในกล้องเห็นไหม
เห็นครับ
เห็นอยู่นะ นะก็คลุกเขาให้เข้ากัน อันนี้ก็เป็นส่วนผสมที่ เป็นส่วนผสม หลักๆก่อนนะฮะ คราวนี้ ก็เหมือนกับหลักการทั่วไปนะครับ ถ้าเกิดจะให้เหยื่อมันฟุ้ง ดีๆ เราก็ใส่ มะพร้าวกาบมะพร้าวนะครับ อันนี้ผมก็กะเอานะฮะก็ประมาณ สักหนึ่งกำมือ หรือครึ่งกำมือครับแล้วแต่ ถ้าหมายเรามันมีปลาเล็กเยอะๆก็ใส่น้อยหน่อยแต่อันนี้ก็คือทำให้เหยื่อมันฟุ้งแล้วมันกระจาย นะฮะ ครับผสม อันนี้เป็นเหยื่อเหยื่อพื้นนะครับที่จะต้องมี นะ คลุกให้เข้าเข้ากัน อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมที่มันออกแห้งๆนะครับ หลังจากนั้นก็มาถึง เหยื่อ ลำบมอ สีฟ้านะครับเป็น ลำบ่มสำหรับสูตรหมายธรรมชาตินะครับ ก็จะใช้ประมาณ หนึ่งกำมือนะครับอันนี้ลำบ่มนี้คือจะมีคุณสมบัติในการดึงกลิ่นของหัวเหยื่อที่เราใส่ไปนะครับ ก็ใส่ประมาณกำมือนิดๆไม่ต้องเยอะครับดึงถุงเนี่ยของอเนี่ย แปดร้อยกรัมนะครับ ถ้าเราแบ่งใช้แต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย ก็ประมาณได้สี่ครั้งนะฮะได้สี่ทริปอะ แล้วไม่ใช่สี่ทริปดิสี่ถังเหยื่อ เนี่ยก็ผสม ผสมทีละชั้นเอ่อผสมทีละอย่างทีละอย่างคลุกให้เข้าเข้าให้เข้ากัน เนี่ย จะเห็นว่าเหยื่อก็ยังแห้งอยู่นะครับตอนนี้ ยังไม่มีส่วนผสมของอะไรที่มันเป็นน้ำๆเลยจะเป็น ผงแห้งๆ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็จะมีหัว ตัว เหยื่อเป็น super high grade นะครับอันนี้ก็เป็นเหยื่ออ บ่อเหมาสูตรสองนะครับซึ่งจะเป็นหัวอาหาร อันนี้จะเป็นเหยื่อที่มันมีกลิ่นค่อนข้างแรงนะครับอันนี้ก็คือใช้โรยแต่งหน้านะครับ โรยแต่งหน้าก็คือทำไงก็คือ ประมาณนี้ครับ เหมือนเราโรยพริกไทยในข้าวต้มอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยก็ใส่ไม่ต้องเยอะครับ อสีแดง บ่อเหมาสูตรสองเนี่ย หนึ่งถุง สี่ร้อยกรัมใช้ได้ห้าครั้งครับ ใช้ได้ห้าครั้งผสมห้าครั้งอันนี้ก็แล้วแต่หมายด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องขอบอกก่อนว่าสัดส่วนเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพหมายแล้วก็ธรรมชาติของการกินของปลา ในแต่ละหมายที่เราไป นะครับ พอคลุกเคล้า ในส่วนผสมแห้งเรียบร้อยปุ๊บ เราก็ไล่น้ำ ตอนนี้กลิ่น กลิ่นมันจะขึ้นแล้ว เพราะว่า ลำบ่มของอเนี่ย จะมีคุณสมบัติในการดึงกลิ่นของ หัวเหยื่อที่เราผสมไปแล้วก็หัวแล้วก็กลิ่นลำขึ้นมา กลิ่นจะหอมขึ้นมาเลยโดยที่ยังไม่โดนน้ำเนี่ยกลิ่นจะขึ้นมาหอมมาก ต่อไปเราก็ไล่น้ำ ไล่น้ำนี่ก็คือ วันนี้ผมมาตกบนแพนะครับผมก็จะไล่น้ำให้มันค่อนข้าง นุ่มให้มันเปียกนิดนึง นะ คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำเป็นแบบผง นะไล่น้ำแบบเอาแบบเปียกเลย แบบนวดนิ่ม คือเราปั้นเหยื่อ เหนียวนิดนึงเพราะว่าบนแพเนี่ยมันโยกไปโยกมานะฮะแล้วบางช่วงเนี่ยก็จะมีคลื่นจากเรือที่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ย มันก็ทำให้ สายเบ็ดเราเนี่ย ยกตัวเหยื่อขยับไปขยับมาถ้าเหยื่อเราฟุ้งเนี่ย บางทีเนี่ยปลาจะเข้ามากินเนี่ยเหยื่อเราอ่ะมันขยับไงพอมันขยับปุ๊บกลายเป็นว่า เบ็ดไปทางเหยื่อไปทางอันนี้ถ้าปั้นแบบเหนียว หน่อยเนี่ยหรือแบบเอ่อ แบบ แบบ แบบนุ่มเนี่ย มันก็จะทำให้เหยื่อที่อยู่ตะกร้อเนี่ยมันอยู่นานหน่อยเนี่ย เวลาที่มีเรือมีคลื่นมาเนี่ยหรือเวลาแพโยกเนี่ย มันก็ยังพอมีเหยื่อเหลือติดอยู่กับตะกร้อทำให้เราไม่เสียโอกาสนะครับเวลาปลาเข้ามาชาร์จเหยื่อเรา นะครับเราก็ผสมไล่น้ำทีละชั้นนะฮะเนี่ยผมก็จะขนาดนี้ แล้วก็เวลาเราตกก็ ปั้น ตอนนี้คือตกปลานิลมันก็ใช้ตะกร้อวิ่งเบอร์สามเซน สี่เซนอะไรเงี้ยก็แค่นี้พอประมาณใหญ่ก็ลูกมะนาวหน่อยหนึ่ง โอเคครับ ปกติเล็กไม่เคยรูดเลยเว้ย
แต่มันเป็นเอ็นไอตัวเก่าไงพี่นะ
โอ้ ไม่หรอกกลัวฝูงแม่งไปที่ไหนวะ เอาพอแล้ว เฮ้ยอย่าหายไปลูก โอ้ยไปเถอะ อยู่ก่อน งัดมันออกมางัดออกมา ยกคันขึ้นยกคันขึ้น
ลูกติดก็มาครับ อัดอยู่ปะเนี่ย อะไรอีกพี่
ปากกาย เอา เบรกน้อยเบรกน้อยใช้เบรกน้อย ดีมากได้ช็อตด้วย ขอหน่อยนะน้อง ขอหน่อยนะ
เหยื่อออครับผมอาจารย์โอ๊ตครับสุดยอด มีติดไว้ไม่เสียครับ สิบแปดครับวันนี้ เดี๋ยวอใช้ดีครับ ก็มีติดถังไว้ไม่เสียหายครับ ถ้ามีตัวเป็นโดน
ตามตะวัน บุกบันไปตามลมสนุกสุขสมหัวใจง่ายความ
สวย
ชีพที่ยาวนานหรือสั้นแค่เพียงคำเอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป ชวนสหานภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์